วันนี้นะครับจะมีการได้มาแบ่งปันในหัวข้อเรื่องอยากโตต้องตายนะครับ มันประมาณชื่อหนังเรื่องหนึ่งนะครับ อยากโต ต้องตายนะครับมันเป็นยังไงกันแน่นะครับในชีวิตการที่เราเดินกับพระเจ้านะครับผมก็ใช้พระคัมภีร์ 4-5 ข้อและให้พี่น้องได้เห็นนะครับแล้วก็ว่านี่เป็นความจริงที่เราต้องเข้าใจแล้วก็ตอบสนองนะครับมาใช้ในชีวิตของเราได้อย่างแท้จริงหลังจากที่เราจบนะครับพี่น้องต้องตอบได้ว่ามีอะไรที่ท่านต้องตาย มีอะไรที่ท่านต้องเปื่อยเน่า นะต้องตอบให้ได้ถ้าตอบไม่ได้อย่าไปไหนนะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ละคนอาจจะเรื่องที่แตกต่างกันนะเพราะว่าเราต้องพูดได้เราไม่ได้รักษาหน้านะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับหลายหลายเรื่องนะครับถ้าท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องใดร่างกายจิตใจจิตวิญญาณคำพูด การแสดงออกการกระทำเรื่องไหนๆก็ได้พี่น้องการที่เราพูดออกมาก็เป็นสิ่งดีเป็นการปลดปล่อยเรานะครับว่าเรื่องนี้นะครับพี่น้องช่วยผมหน่อย ผมตั้งใจเอาชนะและต้องการอยากจะตายจริงๆตายให้สนิทนะฮะพี่น้องคิดถึงผมอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ด้วยอะไรทำนองนี้ ตกลงไหมครับ เอเมน ฮาเลลูยา เอเมน ถ้าพร้อมแล้วเราจะอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้า เพราะเราเชื่อว่าพระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนรับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างขอให้ถ้อยคำของพระเจ้าฝังอยู่ในชีวิตของเราและให้เราได้เข้าสถิตอยู่ในถ้อยคำของพระองค์เพื่อเราจะเป็นคนที่เกิดผลมาก ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แตะต้องสัมผัสชีวิตของเราให้เราเป็นคนที่ฟังและประพฤติตาม จึงกราบทูลมาในนามพระเยซูเจ้า เอเมน หัวข้อเรื่องอยากโตต้องตายนั้นเป็นอย่างไรพระวจนะข้อหลักหรือข้อแรกก็คือยอห์นบทที่12ข้อ24ครับ <coughs> พระธรรมยอห์นบทที่12ข้อที่24พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงไปในดินและ เปื่อยเน่า ไปก็จะคงอยู่เป็น เมล็ดเดียวแต่ถ้าเปื่อยเน่าไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมากนะครับข้อนี้พูดชัดไม่เพียงแต่ตายแต่ใช้คำว่า เปื่อยและเน่าเลยโอ้โหพี่น้อง ไอ้อะไรที่มันเปื่อยและเน่าเนี่ยมันก็ใช้ได้อีกไหม มันหมดแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว พระคัมภีร์พูดนี่เป็นเรื่องหลักการและเหตุผลเรื่องความจริงด้วยใช่ไหมฮะเมล็ดข้าวหรือเมล็ดพืชอะไรต่างๆที่ปลูกลงไปเนี่ย ชีวิตมันอยู่ข้างใน ชีวิตมันอยู่ในเมล็ดที่พระเจ้าสร้างไว้ตั้งแต่ปฐมกาลแล้ว แต่มันจะงอกขึ้นต้นใหม่ไม่ได้ เพราะมันมีอุปสรรคมันมีเปลือกมันมีเมล็ดมันมีสิ่งเก่าๆเนี่ยรัดมันอยู่ เมล็ดอะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่ไว้ในกระป๋องนะ กี่ปีกี่ปีมันก็เท่านั้นมันไม่มีวันเกิดต้นใหม่ขึ้นมา มันจะเกิดได้ต้อง เปื่อยเน่าเพื่อให้ชีวิตข้างในเกิดขึ้นชีวิตคริสเตียนเหมือนกันเลยพี่น้องครับ ง่ายๆการเป็นคริสเตียนก็คือต้องตาย เพื่อจะมีชีวิตใหม่ เข้าใจไหมในคำนี้เนี่ยในข้อนี้ใช้คำว่าเปื่อยเน่าเลยนะ อะไรล่ะที่ต้องเปื่อยเน่าซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเรียนรู้มากยิ่งขึ้นก็คือชีวิตเก่าไงเนื้อหนังของเรา แต่พูดในหลักศาสนาอื่นก็คือพวกกิเลสตัณหา เข้าใจใช่ไหมก็คือพวกเนื้อหนังความอยากความโลภอะไรต่างๆที่เป็นกิเลสถ้าพูดในภาษาโดยทั่วไป ในบางทีก็อาจจะเรียกว่าความบาปเนื้อหนังการทำตามใจตนเอง พฤติกรรม ที่ไม่ถูกต้องทั้งหลายทั้งปวง ที่ต้อง ตายและต้องเปื่อยเน่า เมื่อเมล็ดเนี่ยบอกว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้หว่านลงไม่ตกลงในดินแสดงว่าโอ้โหถ้ายอมหว่านลงไปตกลงไปเนี่ยมันถึงจะมีขบวนการมีปฏิกิริยาเห็นไหมเมล็ดมันต้องใส่เพาะลงในดินใช่ไหมซึ่งเราไม่รู้ มันอาจจะต้องใช้เวลาบางอย่างก็เร็วบางเมล็ดพันธุ์ก็เร็วมันก็พอถูกดินถูกน้ำแล้วปุ๊บเนี่ยในที่สุดมันจะเริ่มเปื่อยแล้วครับ เริ่มเปื่อยเน่าดูเหมือนมันหมดแล้วนะแต่ที่ไหนได้มันมีชีวิตอยู่ข้างใน ชีวิตต้นใหม่ข้างในก็จะค่อยๆงอกขึ้น ชีวิตของเราเนี่ยก็คือชีวิตของพระคริสต์ไงไอ้ต้นใหม่ที่งอกขึ้นน่ะไม่ใช่ตัวเรานะไอ้ตัวเราเนี่ยต้องเปื่อยเน่าไง ไอ้เนื้อหนังของเราเนี่ยความ โทษทีความบ้าของเรา <laughs> ความอะไรก็ไม่ได้เรื่องของเราเนี่ยต้องตายต้องเปื่อยเน่าไงเพื่อให้ชีวิตพระคริสต์เกิดขึ้น และพระคัมภีร์บอกมันจึงจะเติบโตงอกขึ้นเกิดผลมากใช่ไหมครับชีวิตคริสเตียนก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้องมันไม่มีอะไรยากเย็นแต่เราต้องยอม เปื่อยเน่า นี่จะเป็นคำถามที่ผมบอกให้พี่น้องตอบไปว่ามีเรื่องอะไรในชีวิตของท่านที่ยังเปื่อยและยังไม่เน่า มันกลายเป็นอุปสรรคไงเข้าใจไหมมันทำให้ชีวิตมันรัดอยู่ไง มันทำให้ชีวิตในพระเยซูเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะงอกเหมือนกับ ต้นอะไรบางอย่างที่มันแค่ มันงอกก็ไม่โตแล้วเพราะมันยังมีถูกรัดอยู่ ใช่ไหมครับงั้นหลักการมันบีก็คือต้องตายถ้าอยากจะโต นะครับไม่มีทางอื่นนะครับ ข้อต่อมาที่จะพูดถึงในความหมายในเชิงนี้ต้องตายต้องเปื่อยเน่าเนี่ยกาลาเทียบทที่2ข้อที่20อันนี้อาจจะเป็นวิธีการที่จะ ทำให้ชีวิตเราต้องตายเนี่ยเป็นวิธีการที่ทำให้เราต้องตายเพราะถ้าไม่ตายมา มันจะไม่โตและไม่เกิดด้วย มันต้องผ่านกระบวนการตายแล้วก็ถึงจะโตถึงจะเกิดและถึงจะโตได้กาลาเทียบทที่2ข้อ20พระคัมภีร์พูดยังไง แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า วิธีการที่จะทำให้ตายคือทำยังไง พระเยซูตาย ถูกอะไรครับ ถูกตรึง ใช่ไหมครับ พระเยซูถูกตรึงด้วยตะปูนะครับที่ไม้กางเขนแสดงว่าชีวิตเก่าของเราจะตายได้นะบางครั้งต้องถูกตรึงต้องเอาตรึงตัวเก่าก็คือเหมือนต้องบังคับตนเองต้องยอมนะคนที่ถูกตรึงได้ทำอะไรได้อีกไหม นะทำตามใจนั้นไม่ได้แล้ว นะก็คือเหมือนว่าต้องปฏิเสธตัวเองต้องยอมตรึงไว้กับพระเยซู นะต้องตั้งใจแน่วแน่เลยบอกว่า ขอพระเยซูช่วยเราตั้งใจอยากจะเอาชนะเรื่องนี้เราขอตรึงมันไว้เลยเราจะไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องนี้เราจะไม่ปล่อยให้ไอ้ตัวเก่าไอ้เนื้อหนังความขี้โมโหของเรานี่นะมักโกรธของเราเนี่ยปรากฏออกมาเราต้องจัดการ เราต้องยอมถูกตรึง ร่วมกับพระเยซู พี่น้องจริงๆเรื่องนี้เนี่ยทุกๆวันเมื่อเราตื่นขึ้นเนี่ยเราก็บอกว่า เราก็ต้องตายทุกวันนะ ถ้ามันยังมีตัวเก่าอยู่มันต้องตายต้องถวายตัวใช่ไหมต้องยอมจำนนถวายตัวเป็นเครื่องบูชา พระคัมภีร์บอกทั้งหลายต้องถวายตัวเป็นเครื่องบูชาเป็นยังไง ก็คือแกะหรือแพะใช่ไหมวางไว้บน แท่นบูชาแล้วต้องทำอะไร ต้องฆ่าแล้วต้องผ่าออกมา เพื่อจะเผาถวายแด่พระเจ้านั่นคือต้องตาย และนี่เป็นหลักการเดียวกันพระเยซูเนี่ยตายเพื่อรับบาปเรา ทำให้เราได้รับชีวิตใหม่ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้บอกว่าการที่เราจะโตได้เนี่ยต้องตายก็คือต้องถูกตรึง ต้องตรึงเนื้อหนังต้องตรึงตัวเก่าตรึงความอยากของเราเช่นบางครั้งเนี่ย แหมเราก็รู้สึกว่าปากก็บอกว่าเราต้องการ ลดน้ำหนัก เราต้องการ อยากจะมีหุ่นดีเราต้องการอยากจะลดคอเลสเตอรอล แต่เราไม่ครับ เราตรึงไม่อยู่เลยฮะพอเจออะไรเราตรึงไม่ได้เจอของหวานของโปรดโอ้โหยิ่งมันเนี่ยมันเยิ้มเนี่ยโอ้โห ก็คือเราไม่ยอมตรึงไง เราคุมตัวเองไม่อยู่ปกครองใจตัวเองปกครองความอยากไม่ได้ก็คือยังไม่ตรึงไว้ นะก็ลงมาจากกางเขนทุกทีเลย พอเจอของอร่อยปุ๊บพอเจออะไรปุ๊บเนี่ยไปครับ ลงมาจนได้ นี่อาจจะเป็นเรื่องที่สงสัยฟังดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องถูกตรึงเยอะนะเรื่องกิน นะยังไม่ตายเรื่องกิน <laughs> พี่น้องมารก็บางครั้งก็เก่งเราก็จะล่อลวงเราไงใช่ไหมล่อลวงเราเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรที่เป็นจุดอ่อนของเราเป็นไงรู้ไหมครับ เราก็มันก็จะเอามาล่อลวงเราเรื่องนี้เรื่องนั้นนี่นะถ้าเราไม่ตรึงตัวเองเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าอาจารย์เปาโลต้องตั้งอารมณ์ตาย แต่ถ้าเราถูกเคลื่อนด้วยพอคนนี้พอมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไปได้กันหมดอย่างงานไหนงานนั้นเนี่ยไปทุกงานเนี่ยโอ้โหแบบนี้เนี่ย แล้วมันจะโตได้ไง เกิดยังไม่ได้เลยบางที ใช่ไหมครับเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะปกคลุมตัวเราอยู่นะความอยากของเรานะทำให้เราไม่คือเราไม่ยอมไง พระเยซูถูกตรึงเนี่ยตอนนั้นพระเยซูเป็นไงครับ ต่อสู้ไหม พระเยซูเรียกทูตสวรรค์12กองลงมาไหม ไม่เพราะพระเยซูรู้เนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเหมือนกับแกะที่ถูกเอาไปฆ่าเวลาที่ แกะที่ถูกไปฆ่าเนี่ยแกะมันไม่สู้นะ ไม่เหมือนสุกรบ้านเราเดี๋ยวร้องก็ ใช่ไหมโคบ้านเราเนี่ยพอจะฆ่ามันไม่อยาก นะแต่เขาบอกว่าแกะที่ถูกไปเชือดเนี่ยนะแกะมันไม่รู้หรือไม่มันไม่ดิ้นไม่ต่อสู้เลยนะ ไม่ได้ปริปากพระคัมภีร์เปรียบเทียบพระเยซูเนี่ย ไม่ได้ปริปากไม่ได้ต่อสู้เพราะพระองค์รู้ว่านี่คือแผนการของพระเจ้าที่ จะเป็นวิธีเดียวที่จะต้องไถ่บาปมนุษย์เนี่ยต้องตาย ดังนั้นวิธีที่เราจะเป็นคนที่เป็นคริสเตียนที่ เติบโตเกิดผลได้เนี่ย นี่ไงคือเราต้องร่วมมือคราวนี้เราจะต่อสู้อย่าต่อสู้ ในเมื่อสิ่งที่กำลังมา ขัดเกลาชีวิตเราเป็นสิ่งที่ดีบางครั้งผู้นำก็มา ลิดแขนงมันเจ็บใช่ไหมครับมันเราต้องยินดีถูกตรึงนะเหมือนกับคนที่จะถูกผ่าตัด นะ ก็ต้องใส่ยาสลบแต่เราไม่ค่อยสลบ <laughs> เราไม่ยอมพอถูกจี้บางเรื่องที่เป็นจุดอ่อนเราเลยโอ้โหทำไมพูดเรื่องนี้เนี่ยเรื่องนี้เรา ไม่ได้ถ้าเรื่องนี้เป็นอุปสรรคเนี่ย เรื่องไหนเนี่ยพี่น้องรู้ตัวเรานั่นเองแต่ละคนจะแตกต่างกันมันต้องเอาไปตรึงที่กางเขน ใช่ไหมครับ นี่เป็นสิ่งที่จะทำให้โตได้เมื่อเราต้องยอมถูกตรึงตะกี้ยอมเปื่อยเน่า ข้อนี้บอกว่าต้องยอมถูกตรึง นะครับ ต่อมา1เปโตรบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่2หรือข้อที่3เนี่ยเดี๋ยวดูสิ1เปโตรบทที่2ข้อที่1ข้อที่2เหตุฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงละความชั่วทั้งปวงการอุบายต่างๆความไม่จริงใจความริษยาและคำพูดส่อเสียดทั้งหลายเช่นเดียวกับทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์เพื่อโดยน้ำนมนั้นจะทำให้ท่านทั้งหลายเจริญขึ้นสู่ความรอด ข้อนี้โดยเฉพาะข้อที่1เนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าเราอยากจะโตเนี่ยอันนี้บอกว่าต้องอะไรครับ ละความชั่วทั้งปวงนะครับ แล้วก็ ยกตัวอย่างว่าเป็นอะไรบ้างแต่ถ้าทั้งปวงมันครอบคลุมทุกอย่างเลยนะไม่ใช่ว่ามีบางเรื่องไม่ต้องละเนี่ย ความชั่วทั้งปวงก็คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยและในนี้บอกว่าเป็นไงครับ เช่นการอุบายต่างๆ ความไม่จริงใจความริษยาคำพูดส่อเสียดทั้งหลาย มันรวมทุกอย่างแล้ว เนื้อหนังทุกเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการงานเนื้อหนังที่เป็นความอิจฉาตาร้อนเป็นความเห็นแก่ตัวเป็นการรักษาหน้าเป็นความเย่อหยิ่งเป็นการ กล่าวโทษคนอื่นเป็นการให้ร้ายคนทุกอย่างเลยนะครับต้องละ ทิ้งให้หมด ไม่งั้นเนี่ยไม่มีทางโตเพราะนี่จะเป็นอุปสรรคไงเข้าใจไหมเพราะเรายังมีเนื้อหนังมันก็ เราอยากพระเจ้าอยากจะใช้เราไหมอยาก เราอยากให้พระเจ้าใช้ไหมอยากแต่ว่าถ้ามันมีสิ่งนี้มันก็บีบรัดตัวเราอยู่ นะพูดไม่ได้เพราะว่าเป็นไงครับตัวเองก็ไม่ได้เป็น พูดจาก็เป็นไงครับโอ้อยากให้พระเจ้าใช้เราในการเป็นพยานมีฤทธิ์เดชอธิษฐานมีฤทธิ์เดช แต่ถ้าเราใช้ปากในการนินทาไป พูดสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันฤทธิ์เดชพระเจ้าบอกว่าไม่ได้เนี่ยภาชนะนี้ไม่สะอาด เข้าใจไหมทำไมเราอธิษฐานวางมือคนเรา พูดถ้อยคำมันไม่มีฤทธิ์เดชอ่ะเพราะว่าปากเราบางครั้งเราใช้ในทางอื่นที่ไม่ถูกต้อง พี่น้องรู้ใช่ไหมครับว่าภาชนะในวิหารในยุคสมัยพระคัมภีร์เดิมในวิหารในพระพาเนี่ย ไม่ใช่เอาไปใช้อันเดียวกันในครัวนะ เข้าใจไหมครับ มีกรรไกรมีมีดมีโถมีอะไรต่างๆที่เป็นภาชนะที่ใช้ในวิหารที่บริสุทธิ์เนี่ยทำด้วยทองคำจำได้ไหม นี่เป็นภาชนะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เฉพาะในวิหาร ไม่ใช่เอาถ้วยอะไรก็ได้ เข้าใจไหมครับไม่ใช่เอาถ้วยชามอะไรก็ได้ในครัวเอามีดอะไรก็ได้มาหั่นเนื้อ ที่มาฆ่าแกะไม่ได้นะมันเป็นภาชนะเครื่องมือเฉพาะ ที่ใช้ในวิหารเพราะเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ ชีวิตของเราเนี่ยเป็น เครื่องมือเป็นอุปกรณ์ของพระเจ้า เป็นวิหารของพระเป็น พระเจ้าคัดเลือกออกมาแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้อวัยวะทุกอย่างของเราเนี่ยเพื่อการนี้ไม่ใช่ ใช้เพื่อกิจการของโลกนี้มาร้ายใช้อันเดียวกันนินทาสรรเสริญ <laughs> ใช้ปากเดียวกันอย่างนี้เนี่ย คำพูดของเราก็ไม่มีฤทธิ์เดช เราสอนใครใครก็เป็นครับ ส่ายหน้า <laughs> ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องละสิ่งเหล่านี้มันต้องถูกเลือกไว้ ถูกแยกไว้ผู้เชื่อเอเคเซียหรือคริสตจักรก็คือคนที่ถูกแยกออกมา ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ยพี่น้องเราต้องรับการปลดปล่อยเราต้องละ สิ่งนี้ทั้งหมด นี่คือเพื่อละเมื่อทิ้งออกไป อีกข้อหนึ่งที่จะช่วยให้เราได้เห็นชัดสอดคล้องกับข้อนี้ก็คือมัท2โครินธ์บทที่5ข้อที่17เรารู้จักดี ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ ล่วงไป นะครับต้องล่วงไปแต่กี้ข้อนั้นบอกว่าต้องละทิ้งอันนี้ต้องล่วงไป มันต้องอย่าบำรุงมันไงพี่น้องครับเข้าใจไหมถ้าอะไรเอาไว้ว่าอันไหนที่มันไม่ถูกบำรุงเลี้ยงนะในที่สุดมันจะเหี่ยวมันจะตาย นะเหมือนกับตัวเราเนี่ยเนื้อหนังของเราเรามีเซลล์ตายทุกวันใช่ไหมอย่างเช่นเราถู ผิวหนังของเราเองฮะเซลล์ตายมันก็ถูกขัดออกไปถูกต้องไหม แล้วเนี่ยทุกวันเนี่ยมีชีวิตของเราเนี่ย นะที่มีอยู่ยังมีอยู่แต่ไอ้ที่มันเป็นเซลล์ตายเนี่ยต้องขัดออกไปต้องทิ้งออกไป เป็นเรื่องที่เราต้องตัดสินใจ นะครับเราต้องร่วมมือ นะเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างเราเป็นหุ่นยนต์โอเคอันนี้เสียเหรอ เอาตัวนี้ออกและใส่ตัวใหม่ไม่ใช่ ทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยพระเจ้าให้เราเป็นคนที่เลือกตัดสินใจ เมื่อเรารู้ความจริงแล้วแต่บางครั้งเราไม่ชนะใช่ไหมแน่นอนพี่น้องรู้ใช่ไหมหลายอย่างเราทำเองไม่ได้ ด้วยกำลังของเราเราก็พ่ายแพ้อยู่เรื่อยเนี่ยเราจึงต้องให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองชีวิตเราเต็มที่ไง ให้พระเยซูเสริมกำลังเราที่เราจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่ต้องตายเพื่อเราจะโตได้ก็คือต้องละทิ้งต้องให้สิ่งเก่าล่วงไป เหมือนกับต้นไม้เนี่ยนะฤดูใบไม้ผลิ ก่อนจะผลิได้ต้องล่วงก่อนใบเก่าต้องไหมครับมันต้องล่วงก่อนนะบ้านเรามีต้นยางเยอะใช่ไหมบางทีเนี่ยไปโอ้เราคิดว่าตายเลยนะจริงไหมครับโอ้สวนเนี่ยมีแต่กิ่งว่าใบร่วงหมดเลยนะ ที่ไหนได้มันกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่มันกำลังเข้าสู่ใบใหม่ที่จะเกิดออกมา ชีวิตของเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะทุกๆวันเราต้องมีสิ่งเก่าๆถ้ามันถึงวาระแล้วนี่นะ มันต้องทิ้งออกไปต้องโละทิ้ง นะครับบ้านเราก็เหมือนกัน บ้านเราไม่ใช่บ้านเก็บของเก่าใช่ไหม <laughs> อะไรก็เก็บไว้หมดอย่างนี้ไม่ได้มันต้องทิ้งจัดการสักรอบนึงเนี่ยอันนี้มันจนพระเยซูมาก็ไม่ใช้แล้ว ก็ทิ้งมันตั้งแต่ตอนนี้เลยมันต้องทำการสะสางหน่อยนะคนจีนเนี่ยนะก็จะมีการทำความสะอาดบ้านอย่างน้อยที่สุดปีละ1 ครั้ง พอถึงใกล้ตรุษจีนนะเขาก็จะทำความสะอาดบ้านทุกอย่างอะไรทิ้งหมด ก็ยังดี แต่ตอนนั้น10 ปียังไม่เคยทำความสะอาดบ้านเลยผมว่าไม่ไหวแล้วนะอยู่ลำบากนะของเก่าของใหม่เนี่ยมันจะไม่ได้ นะจริงๆมันต้องทุกวันในชีวิตของเราต้องมีอะไรสำรวจชีวิตของเราวันนี้สัปดาห์นี้มีอะไรจะต้องทิ้งออกไป ทิ้งออกไป ให้รถของเก่ามาที่บ้านท่านทุกวันนะ <laughs> พอรถของเก่ามาเนี่ยทำอะไรทีไรเนี่ยผ่านที่บ้านผมก็ว่าเราคิดถึงนะว่าไม่เพียงแต่ของเก่าเราก็ขายไม่มีแล้วแต่ชีวิตเก่าอะไรที่เราต้องขายออกไปต้องทิ้งออกไป เรารู้ดีนะแต่ละคนรู้ดีเนี่ยเดี๋ยวมาแบ่งปันนะว่ามีของเก่าอะไรที่ท่านบอกว่ามีของเก่ามาขาย <laughs> เพื่อจะทิ้งออกไปนะครับ การละ คือมันต้องสิ่งเก่าต้องทิ้งออกไป สิ่งใหม่จะเกิดขึ้นทำให้ผม พบ เข้าใจถึงภาพหนึ่งของการเจริญเติบโตของสัตว์หลายหลายชนิด เช่นกุ้ง หรือแม้ปูกุ้งเนี่ยนะมันจะมีคราบถูกต้องไหม มันจะมีเปลือกเลยเขาเรียกว่าเปลือกใช่ไหมเปลือกเนี่ยพอถึงระยะหนึ่งเป็นไงครับเปลือกชั้นนั้นจะเป็นไงจะต้องเป็นไง จะลอกคราบ ผมไม่รู้นะผมไม่เคยเลี้ยงกุ้งมีแต่เลี้ยงแกะ เลี้ยงกุ้งเนี่ยมันกว่าจะโตมันไม่กี่ครั้งนะ พอมันจะโตอีกระดับหนึ่ง เปลือกมันก็จะโละมันก็จะออกมาหมดเลยนะแล้วมันเป็นเปลือกกุ้งทั้งตัวเลยนะโอ้แปลกอัศจรรย์มากเลยนะ มันถอดออกมาได้เลยนะ จริงไหมครับแล้วพอถอดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องอยู่นิ่งๆก่อนทำอะไรมากไม่ได้ก่อนเพราะว่า เปลือกเนื้อใหม่มันยังอ่อนใช่ไหมฮะมันต้องรอเวลา เลยทำนี้แต่มันจะโตขึ้นอีกเพื่อมันจะโตขึ้นอีกไงพอโตถึงระยะหนึ่งอีกเป็นไงครับ ก็ต้องลอกคราบอีก ลอกคราบมากี่รอบแล้ว ยังไม่ลอกเลยเหรอโอ้โหไม่ได้เลยเนี่ยตัวท่านจะฝ่ายวิญญาณก็ตัวเล็กนิดเดียวเลย เพราะมันรัดอยู่อะ เนื้อหนังทุกอย่างมันรัดอยู่ มันจะต้องลอกคราบเรื่อยๆชีวิตคริสเตียนก็ต้องลอกคราบ พูดง่ายๆนะ ลอกชีวิตเก่าออกหมด หรืออีกประเภทหนึ่งที่เราไม่ค่อยชอบก็คืองูใช่ไหมเคยเห็นใช่ไหมงูก็จะลอกคราบอยู่เลยโอ้โหไปบางทีเราไปเห็นตกใจเลยใช่ไหมมีคราบมันมาลอกคราบอยู่ทั้งตัวเลยนะมันหลุดออกมา เพื่อมันจะโตขึ้นอีก พี่น้องไม่มีทางเราจะเป็นคริสเตียนที่เติบโตได้ถ้ายังมีชีวิตเก่าอยู่ เข้าใจไหม บางคนบอกได้ผมลอกคราบเฉพาะ มือ <laughs> บางคนลอกคราบเฉพาะส่วนแต่ปากผมไม่ยอมลอกคราบ เพราะว่าถ้าไม่ได้พูดแบบนี้มันไม่มัน <laughs> บางคนลอกคราบอะไรอย่างแต่ปากเนี่ยคำพูดเนี่ยไม่ยอมลอกคราบ ไม่ยอมขัดลิ้น วันนี้เนี่ยต้องยอมลอกคราบทุกส่วนคำพูดการกระทำความคิด นะวิถีชีวิตของเราจะต้องลอกคราบออกหมดอ่ะ หลายครั้งเราคิดว่าโอ้เราก็เปลี่ยนหลายอย่างแล้วนะ ดีครับเราลอกคราบมาหลายหลายรอบแล้วเนี่ยแต่วันนี้อาจจะยังมีบางอย่างที่ต้องลอกให้หมด ไม่งั้นโตไม่ได้ครับมันบีบรัดเราอยู่ ผมหวังว่า บทเรียนวันนี้เนี่ยนะมันชัดเจนเพียงพอ ที่เราจะรู้ว่าเราต้องเอาตัวเก่าเราต้องให้มันเปื่อยเน่าเราต้องลอกคราบเราต้องละเราต้องปลดปล่อยออกไปไม่ฉะนั้นแล้วตัวใหม่เราไม่มีทางที่จะ โผล่ขึ้นมาได้ ถ้าตัวใหม่ไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่มีผลถ้าต้นไม้มันไม่งอกขึ้นเนี่ยนะกว่าจะงอกขึ้นยังต้องใช้เวลาเป็นปีใช่ไหมกว่าที่จะมาออกผลทุเรียนก็3 ปี 4 ปีถึงจะออกผลได้ดังนั้นเนี่ยพี่น้องเวลาผ่านไปถ้าเราไม่ลอกคราบแล้วไม่เปลี่ยนแปลงนี่นะมันเราก็จะเกิดผลไม่ได้นะครับข้อสุดท้าย มัทธิวนะครับมัทธิว 13:31 จำง่ายๆนะครับ มัทธิว 1:3 แล้วก็ 31 นะครับ อีกสักข้อหนึ่งนะครับ มัทธิวบทที่13ข้อที่31ข้อนี้ นะครับ เนื่องจากผมเพิ่งบอกเขานะครับ มัทธิว 13:31 บอกว่า พระองค์ ยังตรัสคำอุปมาอีกข้อหนึ่งให้เขาฟังว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งซึ่งคนหนึ่งเอาไป เพาะลงในไร่ของตนข้อ32ด้วยเมล็ดนั้นเล็กกว่าเมล็ดทั้งปวงแต่เมื่องอกขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าผักอื่นและจำเริญเป็นต้นไม้จนนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นนั้นได้ พี่น้องชีวิตของเราเนี่ยจะสามารถที่จะ โตได้หรือจะเกิดชีวิตใหม่และโตได้เนี่ยต้องเอาไปเพาะลงไป ต้องเอาไปเพาะลงในดิน ที่ดีก็คือต้องเอาไปเพาะลงในชุมชนหรือคริสตจักรที่ดีคริสตจักรก็เป็นที่ที่หนึ่งที่เราควรจะเอาชีวิตเรามาเพาะลงไป กี่คนรู้สึกว่าเอาชีวิตมาเพาะลงในโบสถ์เนี่ยดีขึ้นบ้างเนี่ย ใช่ไหม หลายอย่างก็เปลี่ยนไปหลายอย่างมากมายแล้วใช่ไหม เพราะที่ผ่านมาไม่มีปรมาจารย์คนไหนสามารถเปลี่ยนเราได้เลย <laughs> ผ่านไปหลายสำนักแล้วเนี่ยนะโอ้โหไม่มีใครปราบเราลงเลยเราปราบเขาเรียบ ก็คือเราพูดขึ้นมาทุกคนเงียบหมดเลยนะเพราะคำพูดของเราไฟแรงมากนะครับฟาดฟันไม่มีใครเหลือ <laughs> และไม่มีใครอยากคบด้วย <laughs> นะก็เป็นได้แต่เมื่อเรามาเพาะชีวิตของเราวางชีวิตของเราลงในคริสตจักรในชุมชนที่มีชีวิตชุมชนที่เป็นดินดีนะครับหลายอย่างท่านเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ คำพูดต้องเปลี่ยนบุคลิกต้องเปลี่ยนการกินต้องเปลี่ยนการกินเปลี่ยนบ้างหรือยังล่ะเหมือนเดิมหรือเปล่าโอ้โหพอถึงเรื่องกินแล้วไม่เห็นใครเลย <laughs> นะต้องเปลี่ยนบุคลิกนะครับเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนความคิด นะครับทุกๆอย่างเนี่ยนะงั้นเนี่ย เราจะโต เราต้องตายก่อนแล้วเราเอามาจะตายได้ต้องเอามาเพาะลงในที่ที่จะทำให้ตัวเก่าเรา ตายนะครับคริสตจักรเนี่ยเมื่อเรามาที่นี่ใช่ไหมเราก็วางชีวิตเก่า ทุกคนก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรายอมตอบสนองต่อ พระวจนะนะกลับใจใหม่สารภาพบาปขอโทษ พี่น้องขอโทษพระเจ้า คำพูดต้องเปลี่ยนใหม่ ชีวิตเนี่ยไม่ค่อยขอบคุณใครเลย แม้มาในคริสตจักรหรือว่ามาได้รับสิ่งดีๆเนี่ยขอบคุณพระเจ้าบ้างไหม หรือพอไม่ชอบปุ๊บก็บ่น แต่พอเรามีสิ่งดีเนี่ยไม่ขอบคุณเนี่ยโอ้อย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ ต้องหัดเป็นคนที่ซาบซึ้งและขอบคุณ พระเจ้าแม้สิ่งเล็กๆน้อยๆ นะครับต้องเห็นคุณค่านะต้องขอบคุณพระเจ้าต้องรู้สึกว่าเหมือนกับคนโรคเรื้อน10 คนอ่ะ และคนเดียวคนนั้นอ่ะ โหได้รับการรักษาโรคหาย9 คนเนี่ย ไปเลยครับโอ้โหสบายเลยพระเจ้าช่วยเนี่ยไม่สนใจเลยเนี่ยมี1 คนที่แถมเป็นคนต่างชาติด้วยคิดดูสิ กลับมาขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระเยซูพี่น้องเราจะต้องพูดขอบคุณพระเยซูให้มากรู้ได้ไง ก็แสดงออกโดยการขอบคุณพี่น้องขอบคุณผู้นำ ต้องขอบคุณเป็นวิถีชีวิต นี่ช้าเกินไปช้ามากไม่ได้กลับใจใหม่ในเรื่องนี้ โอ้พอพูดสิ่งดีนะต้องโอ้โหเอเมนเร็วกว่านี้ ต้องตอบสนองเร็วกว่านี้ และต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย นะต้องไวในการขอบคุณ นะช้าในการพูดเรื่องอื่นนะและไม่ต้องพูดถ้าเรื่องนั้นไม่ดี ดังนั้นเนี่ยวันนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญและฝากไว้นะและช่วงท้ายพี่น้องจะมีโอกาสได้แบ่งปันสักคนละอย่างสองอย่างก็ได้นะครับว่ามีอะไรบ้างที่ท่านต้องเปื่อยเน่ามีอะไรบ้างที่ท่านต้องตรึงที่กางเขนมีอะไรบ้างที่ท่านต้องละทิ้งมีอะไรในชีวิตของท่านที่ต้องล่วงไปแต่ละคนจะแตกต่างกัน มิฉะนั้นแล้วจะไม่มีทางโต ตกลงไหมครับ โอเคนะครับวันนี้บทเรียนเรื่องอยากโตต้องตายครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณสัพพวจนะของพระเจ้าที่เปิดเผยให้เราได้เห็นความจริงของชีวิตใหม่ที่เราจะได้รับในพระเยซูเราต้องตายเนื้อหนังตัวเก่าเราต้องตายเราต้องเปื่อยเน่าต้องตรึงที่กางเขนเพื่อเราใช้ชีวิตใหม่ของพระคริสต์จำเริญขึ้นในตัวเราได้ขอพระเจ้าเมตตาด้วยเถิดวันนี้ไม่เพียงแต่เรารู้ แต่ให้เราได้ ให้พระวจนะเป็นกระจกส่องเข้าไปในใจของเราว่ามี3เรื่องที่เราต้อง ตายต้องเปื่อยเน่าต้องตรึงที่กางเขนต้องปฏิเสธ ต้องประหารโลกียวิสัยเนื้อหนังความโสโครกทั้งหลายแหล่ราคะตัณหาวิญญาณการล่วงประเวณีโอ้ความคิด ให้ร้ายหรือการกระทำที่ไม่เป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้า พระเจ้าวันนี้เราไม่สามารถจะช่วยตัวเราเองได้แต่ขอตรึงขอฝังชีวิตเก่าไว้ในพระเยซูเพื่อจะมีชีวิตของพระคริสต์เกิดขึ้นในตัวเราทั้งหลายขอพระเจ้าเมตตาให้เรามีชัยชนะเหนือบาปโดยพึ่งพาฤทธิเดชพระโลหิตพระเยซูโอ้เพื่อเราจะเป็นต้นใหม่เป็นชีวิตใหม่ที่เกิดผลมากมายเป็นพรต่อคนมากหลายและนำคนมากมายมาถึงพระเจ้าได้ จึงขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเอเมน